สนับสนุนโดย A S C G Advanced CG ที่เร็วที่สุดจาก A I S d e m o u t เครื่องดื่มมอสกัดรสช็อกโกแลตไทยประกันชีวิตถามว่าถ้าไม่เจอน้องจะรับคีโมไปได้นานแค่ไหนก็คือภายในสงกรานอาการปัจจุบันล่าสุดที่คุณเห็น<ๆ>เขายังเดินเหินได้ไหมย,ยังใช้ชีวิตได้ปกติไหมใช้ชีวิตปกติไหมก็ ก็คงไม่ปกตินะครับเพราะว่าตอนนี้พอเข้าไปรับคีโมเนี่ยก็ต้องไปโรงพยาบาลทุกวันนะครับรับคีโมวันละสองรอบที่โรงพยาบาลจากนั้นก็รับแพ็กกลับมาที่บ้านแต่น้องสภาพจิตใจก็ดีมากอย่างหนึ่งที่ผมว่าน้องมีความสุขนะครับจากผลพลอยได้ของการที่เราทําแคมเปญเนี่ยไม่ใช่เพื่อหาคนที่จะแมทช์กับเขาเขาก็รู้ว่าเวลาของเขามีจํากัดแต่อย่างน้อยสิ่งที่น้องได้เนี่ยก็คือฉันมีความหมายกับคนอีกทั่วไปเพราะเขาไม่ใช่คนเดียวที่เป็นและจะไม่ใช่คนสุดท้ายที่เป็นถูกต้อง ชื่อโครงการคือ match for LALA แต่จริงๆมันคือ match for ทุกคนในโลกนี้ใช่ครับการที่มีแคมเปญน,นี้ขึ้นมาใช่เราหวังว่าจะเจอ match ให้กับน้องแต่ถ้าไม่เจอเนี่ยแน่นอนข้อมูลทั้งหมดก็ไปอยู่ในศูนย์กลางซึ่งจะเป็นประโยชน์แน่นอนกับคนในอนาคตใครสักคนใครสักคนซึ่งอาจจะเป็นใครก็ได้ญาติเราก็ได้ก็ไม่รู้ใช่ วันนี้เพื่อให้โครงการนี้รายการในคืนนี้เป็นประโยชน์เราก็พยายามนึกว่าแล้วมีจะมีอะไรทําให้ท่านผู้ชมหรือใครก็ตามกังวลว่าเฮ้ยฉันไม่อยากเป็นผู้อยากจะบริจาคเพราะฉันกลัวอะไรก็แล้วแต่เราจะทําให้ท่านกระจ่างว่าท่านมีแต่ได้บุญและท่านไม่มีทางเป็นอะไรเลยเรามีแขกรับเชิญอีกคนหนึ่งนะครับซึ่งเป็นผู้ที่ได้โชคดีกว่าผมผมอยู่ในทะเบียนมา9ปี ยังไม่ได้ช่วยใครแต่เขาคนนี้เป็นคนที่ได้ช่วยชีวิตผู้อื่นไปแล้วคุณสิทธาแสนสมบูรณ์สุขครับเรียนเชิญครับเดินนั่งครับคุณสิทธาเป็นชายหนุ่มคนหนึ่งในประเทศไทยอายุเท่าไหร่ฮะยี่สิบสี่ครับทำงานอะไรฮะอ่เป็นฟรีแลนซ์ครับเป็นนักแปลครับเป็นนักแปลก่อนหน้านี้บริจาคโลหิตเป็นประจําตั้งแต่ตอนเรียนมหาลัยครับแล้วเกี่ยวข้องกับการบริจาคสเต็มเซลล์แสดงความจํานงเมื่อไหร่เพราะอะไร แสดงความจำนงประมาณ2ปีที่แล้วฮะก็คือตอนเราบริจาคเลือดว่าสนใจกรอกบริจาคไหมก็คิดว่าไม่มีอะไรจะเสียฮะก็ยังไงเร,เราก็บริจาคเลือดอยู่แล้วใช่ครับก็ทําเป็นประจําอยู่แล้วก็กรอกเอกสารเพิ่มไปอีกแบบเพิ่มอีกใบหนึ่งแล้วก็ตอนบริจาคเลือดเขาก็เก็บเลือดเพิ่มไปจากที่บริจาคอยู่แล้วก็เลยไม่มีอะไรครับเสร็จปั๊บวันหนึ่งวันหนึ่งนั่งเรียนหนังสืออยู่ธรรมดานี่แหละครับก็มีโทศรศัพท์เข้ามาก็ออกไปรับเขาก็บอกว่ามีผู้ป่วยเป็นชาวเกาหลีอ่เป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวชนิดเฉียบพลัน ต้องใช้สเต็มเซลล์นี่ฮะก็เรายินยอมจะบริจาคไหมก็ก็โอเคแล้วเขาก็นัดเป็นบรีฟอีกทีในในปีเดียวกันเลยรครับปีเดียวเออนี่ดวงจะได้ช่วยคนนะวิธีการครับคราวนี้คนงงว่าเอาล่ะฉันไปอยู่ในฐานข้อมูลฉันไม่ได้ลําบากกระมอนอะไรแล้วตอนไปบริจาคจริงอะ่ะจะจะทาให้สุขภาพาฉันแย่ลงไหมฉันจะบาดเจ็บเยอะแยะไหมในระหว่างการบริจาคเอาลเลยของผมเนี่ยจะเป็นการเก็บจากเส้นเลือดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีช่วงที่ต้องฉีดฮอร์โมนเร่งเป็นเลือดขาวออกมาก่อนประมาณ4วัน สี่วันฉีดยาเข้าที่ฉีดธรรมดาครับฉีดเหมือนฉีดยาปกติเวลาเข็มเวลาเข็มครับสี่วันสี่วันติดกันอันนี้คือทําให้ร่างกายที่ปกติเราผลิตเลือดขาวสมมติเท่านี้ผลิตเยอะขึ้นเพิ่มขึ้นมาหน่อยเพื่อให้เอาไปช่วยคนอื่นครับครบสี่วันแล้วไงต่อครบสี่วันเดี๋ยวสี่วันนี้ต้องหยุดงานไม่ต้องนอนรงมาไหมอ๋อไม่ครับก็ไปฉีดยาแล้วก็ไปใช้ชีวิตต่อเวลาเดียวกันนะครับอย่างถ้าจะนัดเป็นบ่ายสามทุกวันอย่างเงี้ยครับเราก็ไปเรียนหนังสือธรรมดาแล้วก็พอบ่ายสามก็ไปฉีดเข็มหนึ่งห้านาทีสิบนาท ทำละต่อเนี่ยครับพอครบสี่วันเสร็จครบสี่วันเสร็จเนี่ยเขาก็จะนัดว่าเราต้องไปแอดมิทที่โรงพยาบาลก็สามวันจะอยู่ในห้องปลอดเชื้อเลยครับวันแรกเราก็นอนจริงๆแล้วมีสาวันที่ท่านจะเสียจริงๆคือวันที่ไปจักก็คือไปนอนหนึ่งวันนอนเฉยๆเลยให้พักผ่อนให้เต็มที่ฮะแล้ววันวันที่สองเนี่ยคือวันที่เก็บก็คือจะไปเก็บติกาช่ายก็เป็นคล้ายๆไปริจากเลือดครับจะเป็นเข็มเข้าที่เข็มเขข้าที่แสองข้างครับข้างหนึ่งออกข้างหนึ่งเข้า เ้วเครื่องก็จะปั่นแยกเอาเลือดขาวออกไปหลักการง่ายๆดึงเลือดจากแขนข้างหนึ่งไปกรองเครื่องเอาสเต็มเซลล์ไว้ปล่อยเลือดกลับเข้ามาแขนอีกข้างหนึ่งใช่เลือดเท่าเก่าแต่ลดสเต็มเซลล์เขาเก็บเอาไว้ที่เครื่องใช่ครับเขาก็จะเก็บออกไปนานไหมครับทํางี้ประมาณ3ามชั่วโมงครับเสร็จปั๊บเสร็จเลยเสร็จปั๊บก็เขาก็จะเอาไปตรวจน้ำนี่วันที่สองนะเราก็เราก็ส่งเรากลับไปที่โรงพยาบาลที่เราพัก เราเขาก็จะมาแจ้งผลว่าตรวจนับได้เท่าไหร่พอไหมถ้าไม่พอเนี่ยก็จะอาจจะมีเรียกเก็บอีกวันหนึ่งแต่ถ้าพอก็คือมันจะมีจํานวนสเตมเซีที่ต้องใช่ว่าเท่านี้ถึงพอใช่ครับพอไหมของคุณพอครับครั้งเดียวพอเลยพอแล้วเราต้องทําอะไรต่อก็อีกวันนึงก็พักผ่อนเตรียมกลับบ้านครับอ๋อวันแรกนอนพักผ่อนวันที่2เก็บสเตมเซีวันที่สาพักผ่อนอีกวันหนึ่งใช่ครับบ่ายๆก็กลับได้แล้วครับชีวิตมี คุณภาพด้อยลงอะไรบ้างไหมมีเหน็ดเหนื่อยมีเจ็บป่วยมีบาดเจ็บมีอะไรกลายเป็นคนอ่อนแอไม่มากขึ้นไหมไม่ครับก็ยังเที่ยวเยอะเหมือนเดิมขึ้นเขาลงห้วยอะไรไปเที่ยวมาถึงเดินทางไะไม่ใช่ครับก็คือชีวิตปกติปกติเสียเวลาสวันครับช่วยชีวิตหนึ่งคนความรู้สึกคุณเป็นไงบ้างมันอธิบายไม่ถูกครับมันดีมันรู้สึกมันรู้สึกว่าเรามีโอกาสอะที่ช่วยชีวิตคนหนึ่งคนให้ที่เขาเหมือนเขาไม่มีหวังแล้วอะให้มันกลับมา มีชีวิตได้นี่มันมันเป็นอะไรที่มันยิ่งใหญ่ครับอยากจะฝากบอกอะไรคนที่ยังลังเลอยู่เฮ้ยแล้วจะไปดีว่าจะยังไงดีว่าจะเป็นยังไงไม่ว่าอะไรเงี้ยในใจเราอืมก็อยากจะบอกว่ามันก็ไม่มีอะไรครับก็ช่วยชีวิตคนหนึ่งคนแลกกับเราเสียเวลาสองสามวันเท่านั้นเองมันไม่มันไม่ได้เป็นอะไรที่เสียเวลาเรามากแล้วชีวิตคนหนึ่งคนผมมันมีค่านะอืมครับมันมีค่าเราแค่เจ็บตัว<ค>นิดหน่อยนิดเดียวมันนิดเดียวมันแค่เข็มเองอืม อันนี้จะขอขอเสริมอย่างหนึ่งสิ่งที่คนกลัวผมว่าอย่างแรกที่เราเคยคุยกันมาก็คือว่าคนชอบไปคิดว่าไขกระดูกกับไขสันหลังเหมือนกันซึ่งไม่ใช่หมายถึงว่าคุณต้องมาเอาไขกระดูกจากสันหลังผมซึ่งไม่ใช่อันนี้้เป็นความเชื่อเข้าใจผิดเป็นความเข้าใจผิดนะครับเพราะชื่ออาจจะคล้ายๆกันแล้วโดยวิธีสมัยนี้ที่ทําปลูกไขยสเต็มเซลล์นะครับก็เป็นอย่างอย่างที่ว่าก็คือเอาเลือดออกเข้าเครื่องแล้วก็เอาเลือดขึ้นให้ไม่ได้มายุ่งกับกระดูกนะไม่ได้มาขุด กระดูกสันหลังคุณไปอะไรนี้อยากเข้าใจผิดอย่างนั้นใช่ครับอันนี้ก็อยากจะขอฝากไว้ด้วยเพราะได้ไปการเคลียร์ให้ทุกคนเข้าใจครับด้วยกติกาของกฎหมายบ้านเราผู้บริจาคกับผู้รับบริจาคจะไม่เจอกันไม่เจอครับไม่เจอคือคือกฎหมายบ้านเราคือไม่มีการซื้อขายใดๆทั้งสิ้นเลยไม่ต้องมาเจอกันเลยดีกว่ากรณีของคุณคุณคุณช่วยใครผู้ชายเกาหลีครับอายุรู้สึกจะประมาณ40ปีอืมแค่นี้ที่ผู้ผู้เท่านี้เท่านี้ที่เรารู้อ่าเขาอาจจะเป็นคุณพ่อของลูกยังเล็กที่ถ้าเราไม่ช่วย อาจจะเป็นครอบครัวของเขาที่แบบจะมีความจําเป็นที่ยังต้องการเขาอยู่อย่างเงี้ยอันนี้ผมอน,อนุโมทนาจริงนะผมมีความรู้สึกว่าเวลาผมมองคุณ <c oughs> แล้วผมรู้สึกว่าเท่แบบฝากรณรงค์ฝากบอกผู้คนว่าทําไงครับแล้วทไมเราจึงเป็นคนบริจาคเลือดบ่อยๆทําไมเราจึงเป็นคนยินยอมบริจาคสเต็มเซลล์และทําไมเราจึงมีความสุขในวันนี้คิดว่าบุญที่ใหญ่ที่สุดอะครับก็คือช่วยชีวิตคนครับ มากกว่าสร้างวัดสร้างวิหารผมว่าช่วยชีวิตคนสร้างวัตถุไม่รู้ไม่รู้ว่าจะสร้างคนหรือปาใช่ไม่รู้ว่ามันจะให้ผลยังไงแต่ช่วยชีวิตคนหนึ่งคนให้เขาสามารถกลับมามีชีวิตได้เนี่ยผมว่ามันมันอย่างที่บอกว่ามันยิ่งใหญ่เราก็อยากลงน้ลงให้ไปลงชื่อขึ้นทะเบียนกันมาเยอะๆครับวันใดวันหนึ่งที่แบบโทรศัพท์มันดังขึ้นมาแล้วโอเคเนี่ยคุณมีโอกาสนี้แล้วนะที่จะช่วยชีวิตคนหนึ่งคนแล้วจริงๆคุณต้องเป็นผู้เลือกใช่ไหมว่าวันนี้โทรศัพท์ดังอ๋อผมไม่สะดวกครับผมไม่ให้ใช่่่่่คครรรรรรัััับบกก็ได้เเเพาาาาะมมนนือออิจยยููททีี ถึงจุดนั้นผมว่าใครจะ,ใ,รจะใจร้ายขนาดนั้นม,มีข้อมูลเพิ่มนะครับมีผู้ลงทะเบียนบริจาคสเต็มเซลล์น่าจะในไทยนะนี่ข้อมูลจากสภากาชาติหนึ่งแสดหมืองพันหกรายมีผู้ป่วยได้รับการปลูกถ่ายสเต็มเซลล์ไปแล้วหนึ่งร้อยเก้ายมีผู้ป่วยที่รอยังไม่แมทช์รอที่มาลงทะเบียนนะว่ารอก,กับสภากา,าชาติหนึ่งห้ายยีอรายรออยู่จะเห็นได้ว่า ไมมันเทียบกับ63ล้านคนเนี่ยมันมันน่าจะไม่ใช่ตัวเลขที่น้อยอย่างนี้อย่างที่ผมเรียนว่าการที่ไปขึ้นทะเบียนมันคือการขึ้นทะเบียนจริงๆมันไม่ใช่การที่ว่าเราจะไปสัญญาว่าผมจะไปปลูกถ่ายเต็มเซลล์คุณต้องเจอก่อนเพราะโอกาสที่คุณจะเจอคู่ของคุณเนี่ยมันยากมากทุกคนมีโอกาสจะจะช่วยเหลือคนขอให้ได้ได้ได้ทำอะไรสักอย่างใช่ครับถึงแม้ว่า จะไม่สามารถช่วยน้องได้คนไทยจจะไม่สามารถช่วยน้องได้แต่อย่างที่บอกคนอิตาเลียนที่ลงมาเนี่ยจะมีสิทธิ์เยอะกว่าเพราะเขาเป็นลูกครึ่งแต่เราได้เห็นความเป็นหัวจิตหัวใจหัวจิตหัวใจของคนไทยซึ่งเวลามีโอกาสที่จะได้ไม่รู้จะได้ช่วยหรือเปล่าแต่คิดจะช่วยเนี่ยแค่นี้ก็ดีแล้วจะเป็นพระสงฆ์จะเป็นวินมอเตอร์ไซค์จะเป็นใครที่ผมยินดีที่จะมาให้เนี่ยผมว่าแค่นี้น้องก็มีความสุขมากแล้วที่ได้เห็นว่าตัวเขาเองซึ่งใช้ชีวิตมาตลอดเพื่อช่วยคนเนี่ย สามารถจะมีกระแสสร้างกระแสถึงตัวเองอาจจะไม่ได้รับผลประโยชน์เลยก็แล้วแต่เพื่อให้คนอื่นมีโอกาสที่จะได้ใช้ชีวิตต่อไปขอบคุณทุกคนที่ส่งต่อเรื่องของลาร่าและขอบคุณโดยเฉพาะทุกคนที่ไปเทสแล้วสำคัญมากที่ทุกคนไม่แชร์อย่างเดียวแต่ไปเทสด้วยค่ะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นมไม่ว่าลาร่าจะจะมัชหรือไม่ แต่อย่างน้อยคุณก็ได้ช่วยคนที่เป็นลูคเมียอย่างลาร่าอื่น,นๆในอนาคตต่อไปได้ผมว่าโลกเราขับเคลื่อนด้วยพลังบางอย่างที่ที่ยังอบอ,อุ้มสิ่งที่ไม่ดีในโลกทำไมเรายังไปต่อได้ก็คือพลังของความรักลาล่าและครอบครัวได้แสดงให้เห็นถึงพลังที่อยากจะไม่ได้รักเฉพาะตัวเองแต่รักทุกคนในโลกว่าเราทําอะไรได้พลังแห่งความเกลียดเนี่ยเราเห็นในประวัติศาสตร์ยกพวกไปตีกัมันไป ถ้าฟันกันอุตส่าห์ยกไปนะคานนี้มาดูพลังแห่งความรักช่วยเดินทางออกไปช่วยทําอะไรสักอย่างนอกจากแชร์นอกจากไลค์นอกจากอะไรแล้วเรามีเลือดมีเนื้อทุกคนนี่ต้นทุนธรรมชาติที่เรามีอยู่ใช้พลังของความรักออกไปทําแล้ววันหนึ่งท่านอาจจะได้ช่วยเหลือคนเหมือนคุณสิทธาขอบคุณมากครับคุณสิทธาครับขอบคุณดรสลันครับขอให้พรกคุณของน้องลาลาด้วยนะครับขอบคุณครับนี่คือรายการเจาะใจในช่วงนี้พักสักครู่ครับแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับคอลัมนิสต์ของเราครับ ควบคุมอาหารด้วยการกินชีสเบอร์เกอร์เนี่ยไม่ไม่น่าไม่น่าเลยมันไม่น่าเป็นไปได้มีหนังสารคดีชื่อเรื่อง Fast Food Nation มันเป็นหนังที่ทำให้คนตระหนักถึงการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์เธอบอกว่าเธอดูหนังเรื่องนี้แล้วหิวตลอดเรื่องมันจะรู้สึกผิดทุกครั้งที่จะต้องสั่งข้าวขาวหมูมากินทั้งที่ความจริงแล้วเฮ้ยมันไม่ได้ผิดขนาดนั้น